เมื่อแล้วอัน Ep 38 เข้าไปเบิ่งนะ ประมาณ สิบสอง วิ คนเบิ่งตอนนี้ประมาณเก้า เก้าหมื่นป่ายหู แบบตื่นเต้นขนาดเลย มื้อนี้เลย มาจัดคลิปยาวนิดนึง ซื้อร้านเก่าเลยพี่เนาะ คันคลิปนี้ขึ้นเมื่อหน้าจะเป็นรีวิวห้านเราเลย ส้มผักตัวนี้จะบ่คือส้มผักทั่วไปที่เขาเจ้า ให้เป็นแผ่นใหญ่ๆเนาะ แต่มันส้มผักกาดขิว แซ่บ เขาเจ้าคั่นจะเป็นซามเลยตัว อืม กรอบกระเทียมครับ ส้มกำลังดีเลย คำเข้า สไตล์ Sam suab ต้องคำใหญ่ๆเดี๋ยวจำน้ำ อืมง่าย <laughs> อืม